ลิ้นติดโปรแฟร์
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณก้อง
ตายแล้ว
แหมนึกว่าคุณไม่อยู่ว่าจะลองชิมดูอันนี้ปลาส้มไร้ก้างใช่ไหมฮะ
ปลาส้มไร้ก้างจากร้านปิ่นมณีคุณท็อปค่ะปลาส้มคนนี้กรอบนอกนุ่มใน
เฮ้ยของอร่อยพวกนี้ไปหากินได้ที่ไหนเนี่ยจะจิ้มก็เกรงใจ
ที่นี่เลยค่ะงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะมีแค่เจ็ดวันค่ะยี่สิบห้าเมษายนนะคะถึงหนึ่งพฤษภาคมที่ชั้น G เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์
โอ้โห
บางกะปิค่ะ
คุณขาดูปลาส้มเขาชิ้นใหญ่มากๆเลยอ่ะมาก
นี่ดู อาที่คุณกินอยู่นี้ครับเป็นปลาส้มนะคะแบบที่เรียกว่าไร้กล้างนะคะ
อันนี้เป็นยังไงฮะ
เป็นแบบนุ่มค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นเนื้อปลาแบบนุ่มคือเขาเอาเนื้อปลาส้มมาบดเป็นหลายก้อนก็นุ่มทานได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
โปรโมชั่นก็ราคาพิเศษมากคุณท็อปคะ
ดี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 ช่วยไหม
ครึ่งกิโลร้อยหกสิบบาท
แหบแล้วนี่
หนึ่งกิโลสามร้อยบาทลดไปยี่สิบบาท
ไหวนะ
ไหวสิคะบอกก่อนว่าอร่อยจริงๆนะคะสำหรับปลาส้มปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างนี่อร่อยจริงๆเลยไปหาซื้อเลยคนซื้อกันเยอะมากเลย
ค่ะ อร่อยจริง อ่าอันนี้คุณก้อง
มาต่อเขาบอกก่อนนะคะเป็นน้ำส้มสดคั้นแท้ๆเลยนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยธรรมชาติจริงๆคุณท็อป
โอ้โหอันนี้เขาใช้ส้มสายพันธุ์อะไรบ้างคุณก้อง
สายน้ำผึ้งและก็ส้มเขียวหวานค่ะ
เอามาผสมกัน
เอาผสมกันมีเลือกสามไซส์ค่ะไซส์
เออ
S เนี่ยขนาดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อืม
สี่สิบบาทไซส์ S คืออันเล็กอ่ะ
อันนี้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 นี่
ไซส์ M ห้าร้อยมิลลิลิตร
อันนี้
เก้าสิบบาท
ฮะ
แล้วก็อันนี้ค่ะไซส์ L
ว้าว
พัน มิลลิลิตร ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
กินเลยได้ไหม
โปรโมชั่นนี้ค่ะเปิดได้เลยค่ะซื้อครบสามร้อยเก้าสิบเก้าแถม Glass Exclusive แก้วน้ำสุดพรีเมียมด้วยคุณท็อปค่ะ
กินเข้าไปนี่แบบว่า อร่อยเขาเรียกว่าเรียกว่าของเขาแท้ๆไม่มีจกตาเห็นยังไงอร่อยยังไงนะคะไปที่งานอร่อยอย่างนี้แน่นอนค่ะ
ที่ลิ้นติดโปรแฟร์นะคะมีเพียงแค่เจ็ดวันค่ะยี่สิบห้าเมษายนถึงหนึ่งพฤษภาคมที่ชั้น G เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิห้ามพลาดนะคะแล้วเจอกันคุณท็อปค่ะเจอกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณก้องมาทางไหนฮะ
ไปแล้วไปแล้วนะคะ
ไปทางนั้นเลยค่ะ
ค่ะ